บันทึกรายการค้าวันที่ 5 มกราคมนะคะ ออกใบเสร็จรับเงินเพื่อรับชำระ invoice ขายยกมาต้นงวด เลขที่อ้างอิง 99801 จากบริษัท JIB จำกัด ได้รับเช็คธนาคารกรุงไทย สาขาพระราม2 เลขที่ 3326777 ลงวันที่ 15 มกราคม 58 รับชำระเต็มจำนวน เราจะเข้าที่ระบบลูกหนี้ กดที่ Workflow ไปที่ใบเสร็จสินค้า ก็จะขึ้นใบเสร็จรับเงินขาย คลิกโอเค ก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ คลิกเพิ่ม คีย์ที่วันที่เอกสารเลยค่ะ วันที่เลขที่และเลขที่อ้างอิงเราจะให้โปรแกรม คีย์ให้นะคะ วันที่ 5/01 ปี 58 ลูกค้า รหัสกดจุด Enter เลือก บริษัท JIB จำกัด ชื่อในรายงานภาษีใช้ชื่อภาษาไทย กด Yes ไปที่คอลัมน์ ไทยนะคะ กดจุด Enter อันนี้เราจะเลือกประเภทเอกสารเป็น SI ใบส่งของใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ขายค่ะ เล่มกดจุด Enter เลือกขายเชื่อสินค้ากดเลือก เลขที่กดจุด Enter นะคะ เราจะเลือก รายการที่มีอยู่ เลขที่ 00001 เลขที่อ้างอิง 99801 นะคะ ตามโจทย์ โปรแกรมก็จะดึงข้อมูลมาให้นะคะ เสร็จแล้วเราจะไปที่รายการรับค่ะ กด แถวคอลัมน์แรกนะคะ กดจุด Enter ก็จะขึ้นมาให้บันทึกรายละเอียดเอกสาร การชำระเงินมัดจำหรือเงินล่วงหน้านะคะ ประเภทเอกสาร กดจุด Enter ค่ะ อันนี้นะคะเราจะเลือก CL ค่ะ ฝากโดยเช็คธนาคารอื่น เลขที่เช็คนะคะ 3326777 วันที่ชำระ วันที่ทำเช็ค วันที่รับจ่ายเช็คนะคะ จะเป็นวันเดียวกับวันที่บันทึกรายการค้านะคะ ส่วนวันที่เช็คเอกสาร อันนี้จะเป็นวันที่ 15 มกราคมนะคะ รหัสธนาคารของเช็ค อันนี้เป็นธนาคารกรุงไทยค่ะ ถ้าไม่แน่ใจก็กดจุด Enter ธนาคารกรุงไทยจะย่อด้วย KTB กดเลือกเลยค่ะ สาขาธนาคารอันนี้พระราม2เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกด F10 บันทึกค่ะ ก็จะได้ข้อมูลนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเรากด F10 บันทึกค่ะ อันนี้เราก็จะได้เอกสาร RI 0001/0000001 JIB ชื่อบัญชีเช็ครับรอธนาคารรอนำฝากจำนวนเงินเดบิต 30,000 บาท ลูกหนี้การค้าจำนวนเครดิต 30,000 บาท กด F10 บันทึก อันนี้เราจะพิมพ์มาดูนะคะ คลิก Yes เลือก RI 01 K2 นะคะ Item คือ invoice กดโอเค อันนี้เราจะเลือกพิมพ์เฉพาะใบเสร็จตัดใบส่งของเต็ม เลือกจอภาพกด Print ก็จะขึ้นใบเสร็จรับเงินมาให้นะคะ บริษัท JIB ใบส่งสินค้า 99801 ไว้ที่วันที่ใบส่งของวันครบชำระจำนวนเงินค้างจำนวนที่ต้องชำระ เมื่อเสร็จแล้วกดปิดค่ะ เราก็จะสามารถคีย์ข้อมูลใบต่อไปได้ แต่อันนี้เราจะไม่คีย์นะคะ กด Escape ออก กดยกเลิกข้อมูลนี้ Yes เราก็จะได้ใบเสร็จรับเงินของบริษัท JIB นะคะ กด Escape ออก เราก็จะทำรายการค้าวันที่ 5 มกราคมเสร็จแล้วค่ะ กด Cancel